เอ้าไม่เอา buff blue ด้วย เอ้ามีอยู่นี่หว่า นี่ไงฟัน โดน ไม่สี่ก็ตายไปดิ อันนี้ก็ไม่สี่ใช่ไหม มี buff แดงจะหนีไปไหนจ้า flicker ก็ไม่น่ารอด ปาดหนึ่งทีสวยครับ แต่ถ้ามี ulti ก็อีกเรื่องนะครับ ยังไงไม่มี ulti อีกแล้ว จังหวะนี้จะสวนไง แล้วพี่ยก3ไง นี่ไงสวย แล้วเราสามารถ combo ตายกันเนี่ย นี่ไง สวยครับฟิกงัดสวยมากวิกเตอร์ ได้ต่อไหมเนี่ย แค่สกัด เอาดิ ซ้ำ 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 เอาดิ เวล9กับเวล7นี่ไง สวยครับ เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Nakroth ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Nakroth ของผมเองนะ เอาละครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในตัวเกมแล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค เราก็จะเริ่มจากการฟาร์ม blue ก่อนนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน เดี๋ยวฟาร์มไปก่อน เจอเป็นทางด้านโนมเป็นแก๊กหรือเปล่านะครับ เราก็พยายามดูตรงฝั่งตรงเลนกลางไว้ดีนะครับ ตรงพุ่ม L นะ เผื่อเขาจะดึงมาดึงนะครับ แต่เขาไปเดินล่างอะ่ะ จังหวะนี้ไปแล้วจ้า ได้เวลาหลอย creep หลอย buff แดง ขอแล้วกันนะจ๊ะ ไม่มีใครมากันอย่างนี้ มันก็เสียโจรสิจ้านายจ๋าเอามาแล้วไบร์ทเขาฟาร์มแดงด้วยนะครับ แต่เขาฟาร์มตัวเล็กก่อน โอเคสวย ไบร์ทต้นเกมเขาน่าจะสู้เราไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาแบบยังไม่มี damage มากพอที่จะปิดสกอร์เราได้นะ เพราะว่าไบร์ทเป็นตัว late game มากๆนะครับ โอเค นี่ก็ถือว่าเราเดินเกมมาได้ดีนะครับ ถือว่าภารกิจของเราสำเร็จนะในการแย่ง buff แดงนะครับ ตอนนี้คือไบร์ทแทบไม่มี buff แล้วนะครับ ตอนนี้ เอ้า ไม่เอา buff blue ด้วย เอ้า มีอยู่นี่หว่า นี่ไงฟัน โดน ไม่สี่ก็ตายไปดิ อันนี้ก็ไม่สี่ใช่ไหม มี buff แดงจะหนีไปไหนจ้า flicker ก็ไม่น่ารอด ปาดหนึ่งที สวยครับ double kill จอยจอย ไปต่อเรา ตอนนี้คือได้มา2 kill ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่าเราคำนวณมาแล้วนะว่าเขาไม่มี ulti ไง ยังไงเราก็ต้องได้อยู่แล้วนะครับช็อตเมื่อกี้ แต่ถ้ามี ulti ก็อีกเรื่องนะครับ ยังไงไม่มี ulti อีกแล้ว จังหวะนี้จะสวนไง แล้วพี่ยก3ไง นี่ไงสวย แล้วยก3ไง โอ้โห เมื่อกี้ก็ถือว่าแลกไปนะครับ 3-1 ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับ ถึงเราจะตายมาก็เถอะนะ แต่เงินเราก็ยังเยอะอยู่ดีอ่ะ ยังดู snowball อยู่ดีนะครับทุกคน ก็ไม่จำเป็นต้องคิดอะไรมาก เราก็ไปจิก buff แดงต่อ แต่ไบค์เขาน่าจะไม่ไหวหรอกมั้ง เดี๋ยวเราพยายามวัดสมัยเลย โอเค สวยครับ เราได้แดงนะ ไปแล้วจู้ ถือว่าเราคำนวณในการผนิตดีนะเมื่อกี้ ถ้าเราติดขือแล้วน่าจะตายในนั้นนะ จากการคำนวณเราก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ในการที่จะทำแบบนั้นได้นะ เพราะว่าเมื่อกี้มันก็ แบบว่าเสี่ยงอะเสี่ยงตรงที่ว่าสกัดจะมาปิดเรานะครับเมื่อกี้ และเราก็ออกมาได้นะ เพราะว่าเรามั่นใจกันว่าเราออกมาได้นะครับทุกคน เล่น Nakroth เนี่ยต้องมีการอ่านเกมแล้วก็มีความมั่นใจนิดนึงนะครับในการเข้าการออกนะ แล้วก็การอ่าน skill ของฝ่ายศัตรูด้วยนะครับ อย่างเช่นช็อตนี้นะครับ เขาเอามังกร เราก็มาแลก dark ในทันทีเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องที่จะแบบเสียเวลาไปฟาร์มนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มาแยก object ก็ถือว่าแลก object ใหญ่ไปฝั่งละตัวนะครับ ก็ถือว่าเกมก็ ดูแบบ สูสีนะครับ ดูเทียบเท่ากันนะ แล้วก็คำนึงถึงแบบว่าตัวเราสู้ได้ไหมนะครับ ใน fight นั้นๆนะ ถ้าเราตัวเราสู้ไม่ได้เราก็อย่าฝืนนะครับ เราก็แลกๆไปดีกว่านะครับ จะคุ้มกว่านะ โอเค แต่ตัวเราสู้ได้อยู่นะช็อตนี้ นี่ไง เกาไปหนึ่งทีออกเลยครับ พยายามตอดให้เขาเจ็บได้มากที่สุดนะ แล้วก็ให้เขาเสีย ulti ฟรีอ่ะ เอาดิ เขาเปิด ulti แล้วหนีเลยจังหวะนี้ ไม่สู้ครับ ปล่อยเขาตาย โอ้โห หลบได้ โทษทีว่ะ พอดีว่าหลบได้อะเนาะ เรามีรองเท้ากันสถานะนะครับ เราเดินออกได้ชิวๆนะ แต่ถ้าเราโดนดูดข้างหน้าเราก็น่าจะตายเองเหมือนกันนะเมื่อกี้ แต่ เราวิ่งออกมาข้างหลังแก๊กทันนะครับ ก่อนที่เขาจะดูดนะ เขาเลยได้ดูดแบบ นิดเดียวนะครับ โอเค ได้ buff แดงคือไบค์แทบไม่มี buff เล่นแล้วตอนนี้ อ้าว ulti ลั่นนะครับ ก็วน timing ต่อไปนะครับทุกคน สวยพี่สวย โอ้โห ไม่มี buff เล่นนะดิ buff ฟ้าก็ไป buff แดงก็หายนะครับ ตอนนี้ไบค์แทบจะไม่เกิดเลยนะ โอเค ทีมเรา snowball หนักแล้วตอนนี้ ได้เปรียบละ เฮ้ย เอาได้นะเพื่อน ไบค์ค่อนข้าง low มาก ไบค์เวล7เราสามารถ combo ตายนะเนี่ย นี่ไง สวยครับ ฟิกงัดสวยมากลิกเตอร์ ได้ต่อมาเนี่ย แค่สกัด เอาดิ ซ้ำ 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 เอาดิ เวล9กับเวล7นี่ไง สวยครับ เดินเกมมาอย่างชิลๆ ตอนนี้เวลเราฉีกแล้วนะ แต่ตังก็ไม่เท่าไหร่ นะครับ ตังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เวลฉีกเยอะไปละ โอเค ได้อีกบอมมานี่อ่ะ ไม่ได้ด้วย ไปแล้วจ้า ให้ลิกเตอร์ตีไหมอ่ะ เดี๋ยวเราเกาให้ก็ได้งั้น ปั๊บ ไปแล้วจ้า แตกกันแหละ ให้บอมตีไป นะครับ เรามาฟันป้อมกลางต่อดีกว่า หล่อเท่ โดดออก เอาโดน จับแล้ว อย่างนี้ช่วยเพื่อน นิดหน่อย โดน mark ของลิกเตอร์แตกไปนะครับ เมื่อกี้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ Mark of the Hunter นะครับ ulti ของลิกเตอร์นั้นลืม <laughs> คือลืมอะ ลืมหมดแล้ว ไม่ค่อยได้เล่น ส่วนใครที่ขอมาตัวอะไรก็จะพยายามทำให้นะครับ ตอนนี้คือพยายามเคลียร์คลิปดองไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะจัดให้แน่นอนครับ ตอนนี้ขอเคลียร์คลิปที่ดองไว้ก่อนนะ โอ้ย เกือบโดน ดึงไม่โดนด้วยดิ ออกมา ออกมา สวยครับ หาดูดเลือดไปนะ Nakroth ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้าง เก่งในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าคนมีฝีมือนะ มันเป็นตัวที่แบบว่าต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงอ่ะ แล้วก็การหาตังค์นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าใครเล่น Nakroth หาตังค์เก่งเนี่ย มันจะเก่งมากๆเลยนะ Nakroth มันต้องรวยนะครับ มันถึงจะเก่ง ถ้าไม่รวยก็สู้ใครๆยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ต้องพึ่งของ ในระดับหนึ่งถึงจะเล่นได้ เป็นตัวละครที่แบบว่าเล่นไปได้สักกลางเกมก็จะเริ่มเก่งละ นะครับ ก็จะเริ่มพอมี damage ในการปิดสกอร์นะครับ โอเค มันเป็นฮีโร่ระดับนี้เลยครับ ระดับกลางเกมนะครับ โอเค ฟาร์มไป เนี่ย ขนาดแค่นี้ damage ก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะ แต่ก็พอได้ เราติด buff มังกรได้ไง ฟาร์มไป ฟาร์มไป แต่เลนกลางน่ากินมากเลยอะ แต่ขอเอา Dark Slayer ก่อนได้ไหม โอเคครับ ได้ Dark มาแล้วนะตอนนี้ ไป เอาให้หมดนะครับ อย่าให้เหลือนะ มีตัวอะไรก็เอาให้หมด เพราะว่า เนี่ย เงินชัดๆเลยนะครับ ถึงจะตัวเล็กตัวน้อย แต่ก็ได้เงินค่อนข้างเยอะนะ รวยเลยทีเดียวนะครับ ได้ไปเนี่ย แล้วก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามแบบจนลงด้วยนะ โอเค เอาให้หมด วนลงมาเลนล่างต่อนะครับ เราจะได้ดัน wave ไปให้เพื่อน แล้วก็เพื่อนก็จะได้เล่นอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่าพยายามอย่าให้ wave ตกนะครับ ถ้า wave ตกกลางแม่น้ำเขามีโอกาสสวนเราได้ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าไม่งั้นเราก็อาจจะเสียป้อมได้นะครับ เฮ้ย ใครเนี่ย สกัดเด้อ สกัดอะไรล่ะแก๊ก มันดูต้วมเตี้ยมเหมือนกันเลย โอ้โห โดนดูด ตายปะเนี่ย โอ้โห โดนแก๊กโซโล่เลยนะครับเมื่อกี้ โอ้โห โดนดึงอ่ะ นึกว่าจะโดดหลบได้นะครับ แต่โดนดึงซะก่อนนะ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ก็น่าอนาถใจอยู่นะ โดนโลมโซโล่เนี่ย รับไม่ไหวเลยจริงๆ เดี๋ยวพยายามฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เทลอยู่คนเดียว อ้าว แก๊กมาอยู่ด้วยเฉย โอ้ย นกเราเห็นแล้ว นกเขาเห็นแล้ว ปาด โอเค สวย หลบได้ครับ ตายคู่นะ โอ้ เพื่อนมันมาซ้อนเยอะจังวะ สงสัยจะแค้นจากต้นเกมเยอะนะเนี่ย แค้นเยอะไปเป้า เพื่อนเดินมาปิดแล้ว โอ้ มันจะเอาป้อมไม่แตกเลยปะ ได้อยู่นะ เอาดิ ระวังไบค์ ระวังไบค์ โอ้โห มันอันตีมาอย่างนี้ เราไม่ต้องสนครับ วิ่งออกจากไบค์เลย เพราะว่าตัวเราไม่ได้ถึกขนาดนั้นที่จะมารับ damage ไบค์นะครับ เอาดิ ดูเชิง ดูเชิงสกัด ยังไง slow ให้อยู่เพื่อน เอางัด ulti ปุ๊บปุ๊บ ต้องตายแล้วมั้งน่ะ ไม่ตายด้วย ถึกจัด ลิกเตอร์ปิดหน่อยดิ ไม่ตายนะครับ ถึกไปไหน เอาไม่ตายครับ 3-4 คน ถึกจัดเลย เทียวน่าจะตายนะครับ ปาด โอเค สวยครับ เก็บงานแบบชิวๆ ให้นะ กลางก็น่าจะแตกฟันแบบหล่อเท่แล้วโดดออก แบบหล่อเท่ไงครับ แบบแอคนิดนึงอะ เอ้ย จังหวะนี้ไปเร็ว <laughs> ถ้าโดดเข้าไปน่าจะเป็นรอบ2อะ ที่โดนดึงขาป้อมตายนะครับ ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง อันตีหลบมังกร มาช่วยหน่อยเพื่อน แวนรีบมาช่วยหน่อย นั่นไงมาแล้วจ้า มาเร็ว มันมาแล้วเนี่ย โอ้ย ไอ้แก๊งมาเดินเพ่นพ่านอะไรแถวนี้ เรามีสมัยนะครับ เรามีอยู่ผนิตอยู่นะ เอาดิ โอเค ออกมา อีกุโซนะ ขี่ฟ้าไม่หมด รอดาบแดงก่อนนะครับตอนนี้ โอเค โซโล่ใบได้ โหดจัดลิกเตอร์ ก็ถือว่าออฟตัวนี้เล่นได้ดีนะครับทุกคน ออฟคนนี้เล่นได้ดีนะ เดี๋ยวเราพยายามแบบไล่เคลียร์ไปเรื่อยๆ เราน่าจะได้ดาบแดงพอดีมั้ง โอ้ไฟนี้ถ้างัดได้ก็คือจบไปนะ ถ้าเราไม่โดนจับ เดี๋ยวเคลียร์ให้หมด เอาให้หมด ตังเนี่ย เดี๋ยวทำเว็บล่างมาให้นะครับ ขึ้นบ้านขึ้นยากมีอเลเตอร์ ถ้าอเลเตอร์ล็อกเราได้ตัว damage จะหายวับเลยนะครับ ตัวล้วงจะไม่มีเลยนะครับ พอดีรอดับแดงนะครับ น่าจะปาดทีเดียวครึ่งหลอดอะ จากการคำนวณนี้ โดดเข้าไปปาดแล้วก็ออก เกือบโดนจับแล้ว เอาตายแล้วน่ะ ปาดนี่ไง ตายคู่ ปาดทีเดียว double kill อ่ะ บอกเลย มาได้ดาบแดงแล้ว ปาดแล้วออก นี่ไง ปาดแล้วออก เอ้าตายนะน่ะ นี่ไง สวยครับ ได้อีกนะเนี่ย เอ้า ได้อีกนะเนี่ย ขออีกได้ไหมล่ะ โอ้โห ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ เกมนี้ผมก็ได้เป็น MVP นะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they